ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกร้านที่นอนยางพาราบางคล้านะครับ ครับตัวนี้เราก็จะมาดูไส้ยางพาราอัดกันนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น6ฟุต ความหนาก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น7นิ้ว ครับ อันนี้ก็จะมี4นิ้ว ครับ แล้วแต่ คุณลูกค้าสั่งมาครับ เป็นยางพาราอัดเพื่อสุขภาพ ครับตัวนี้ก็จะมีความหนา2นิ้ว ครับก็มีทุกไซส์ครับครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูการ เย็บ ของที่นอนยางพาราอัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเย็บกับผ้าทอหนานุ่ม ครับ กันไรฝุ่นนะครับ ครับตัวนี้จะผ้าจะระบายอากาศ ได้ดีถ่ายเทได้สะดวก ครับ ตัวนี้ก็ คุณลูกค้าก็สั่งติดซิปมาครับครับ ตัวนี้ก็เปิดซิปดูได้ครับ ครับ
เออได้วันนั้นเม่นฟองน้ำ
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวเย็บเสร็จก็ห่อพลาสติก ก็รอแพ็คส่งพรุ่งนี้นะครับ ครับ งั้นก็วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ